เอาอีกแล้วนะครับ Binance ที่มั่นอีกที่หนึ่งคือสิงคโปร์ตอนนี้เริ่มที่จะ list บัญชีเฝ้าระวังไว้นะครับ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นเสาหลักของ Binance มากพอสมควรเลยที่สิงคโปร์ ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูหลังคลิปนี้กันนะครับ มูนไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจากว่าสิงคโปร์ตอนนี้นะครับก็ เฝ้าระวัง Binance เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร เราต้องไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ หรือในตัวข่าว ในตัวข่าวเขาบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาต้องเรียกชื่อว่า Monetary นะครับ Authority of Singapore หรือ MAS เนี่ยก็เป็นหน่วยงานดูแลเรื่องของการเงินนะครับของสิงคโปร์ได้เพิ่มรายชื่อของ Binance ลงในการเฝ้าระวังนะครับ พร้อมเตือนนักลงทุนและบริษัทต่างๆว่า Binance ยังไม่ได้รับใบอนุญาตในการประกอบสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับในสิงคโปร์ ซึ่งคล้ายกับการเตือนที่ประกาศโดยหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินของประเทศอังกฤษนะครับ หน่วยงานกำกับดูแลได้กล่าวให้สัมภาษณ์ทางบลูมเบิร์กนะครับเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวล่าสุดว่า Binance อาจจะละเมิดกฎหมายการชำระเงินและชักชวนให้ผู้ที่อยู่อาศัยในสิงคโปร์มีส่วนร่วมในธุรกิจโดย ไม่มีใบอนุญาตที่เหมาะสมนะครับ เนื่องจาก Binance นั้นหนึ่งในกระดานแลกเปลี่ยนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ ดังนั้นจึง แปลกนะครับที่บริษัทจะถูกเพ่งเล็งจากหน่วยงานจากทั่วโลกนะครับ ในบรรดาหน่วยงานที่กำกับดูแลจับตาดู Binance นะครับอยู่นั่นก็คืออังกฤษ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และฮ่องกงนะครับ แต่ทั้งนี้คริปโตเคอเรนซีที่นิยมในสิงคโปร์นะครับของรัฐบาลของประเทศที่มีกฎระเบียบที่เป็นมิตรต่อคริปโตอีกด้วยนะครับ ดังนั้นการเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นยังหาข้อสรุปไม่ได้ด้วยนะครับ ว่าสิงคโปร์ต้องการเป็นศัตรูกับคริปโตหรือเปล่านะครับ และโดยรวมแล้วตอนนี้ Binance ดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากนักลงทุนนะครับจากเหตุการณ์นี้มากนักนะครับ แถมบริษัทยังได้จ้างอดีตผู้บริหารอย่างโบรเซอร์นะครับมาเป็น ซี อี โอ ของสิงคโปร์อีกด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับ Binance นะครับ ก็โดนทั่วโลกเลย และตอนนี้ก็ข่าวของเขาเนี่ยเขาก็ยอมแล้วนะนะครับ ยอมที่อังกฤษแล้วก็ยอมที่อื่นๆแล้วนะครับ ก็ต้องมี เรื่องบางเรื่องเนี่ยที่เราอาจจะไม่ได้รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกมากนะครับ เกี่ยวกับ สถานการณ์ของ Binance นะครับ ก็คิดว่า Binance ก็จะเป็นอีกกระดาน Exchange หนึ่งที่ อืมผมต้องว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าทางบางกลุ่มเขาก็ไม่อยากให้จะเติบโตนะครับ ถ้าเกิด Binance เติบโตก็จะทำให้ราคาของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเกิดการปลดล็อกได้อย่างมากมายมหาศาลอย่างรวดเร็ว ราคาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ มันก็ต้องดูกันต่อไป แต่สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ แล้วก็มีกลุ่มชื่อ Signal นะครับ ใครชอบเทรดรายวันตลาด spot ตลาด future ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ แนะนำว่าให้ทักมาที่เพจนะครับ แล้วผมจะส่ง คิว อาร์ Code กับลิงก์ไปให้ ช่วงนี้ฟรีนะครับของ Signal นะ แต่ของผมฟรีหมดเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ ได้ติดตามช่องด้วยกันนะครับ เราขอบคุณสปอนเซอร์อีกสองตัวไม่ว่าจะเป็นออนซอนกับ กับ Copycat นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนออนซอนนะครับ เราก็ จะจัดการให้นะครับ แล้วก็ Copycat จะแจ้ง Pre-sale เมื่อไหร่นะครับ เปิดเหรียญในการซื้อขายเมื่อไหร่ก็ว่ากันอีกที และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ทุกคน นะครับที่จะติดตามกันนะครับ แล้วเราหวังว่า BNB นะครับ จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ คิว อาร์ code ตรงนี้